สวัสดีค่ะโกดังอัพเดท สเตชั่นค่ะ อันนี้เป็นรายการเท็กซัสหนึ่งศูนย์สี่ค่ะ T หนึ่งศูนย์สี่ เป็นรายการเสื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนรวมแฟชั่นค่ะ สินค้ามาเป็นน้ำหนักนะคะที่ สี่สิบห้ากิโล ป้ายเท็กซัสสีเขียวแบบนี้ของเราเอง Lady Cotton Blouse นะคะ สี่สิบห้ากิโลงานยุโรปจ้า นี่ โอ้โห ดูเป็นไง Lady Cotton Blouse ค่ะ สีสันสดใส สวยงาม นี่จ้ะ ผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนเป็นผ้าบางเบาใส่เย็นสบายใส่บางเบาเย็นสบาย ใส่เดี่ยวแขนกุดแขนสั้นแขนยาวมีรวมกันจ้ะ เสื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนรวมแฟชั่นเดี๋ยวนี้แล้วก็มันก็ผ้าฝ้ายเนี่ยมันก็จะหนีไม่พ้นในเรื่องของเชิ้ตนะคะ เชิ้ตในที่นี้ก็จะมีทั้งเชิ้ตธรรมดาเชิ้ตแฟชั่นค่ะ เชิ้ตธรรมดาเชิ้ตแฟชั่นวัยรุ่นมีอายุกลางคนใส่ทำงานออฟฟิศได้หมด ฮาวายอ่ะ นี่อุ้ยน่ารัก แฟชั่นเท็กซัสหนึ่งศูนย์สี่นะคะนี่เป็นรายการเท็กซัสหนึ่งศูนย์สี่ Lady Cotton Blouse ค่ะเสื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนรวมแฟชั่นจ้าดูสีสดมากผ้าเนี้ยค่ะลูกค้ามันใส่เหมาะกับบ้านเราคลายร้อนใส่เย็นสบายใส่ได้ทุกกลุ่มทุกวัยทุกทุกเพศไม่ได้นี่ของผู้หญิง ผู้ชายจะใส่สายเดี่ยวแขนกุดไม่ได้นะคะมันมีสายเดี่ยวแขนกุดแขนสั้นแขนยาวมีหมดเลยเนี่ยดูอย่างเงี้ยเหมือนแบบลูกค้าบอกตัวเล็กหรือเปล่าไม่ตัวเล็กนะคะผ้ามันบางเบาแล้วมันอัดก้อนมาเนี่ยมันยังยับอยู่มันเลยดูเหมือนตัวเล็กแต่ถ้าซักรีดแล้วหรือว่ารีดเตารีดนะเปล่าๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสวยใหม่กริบเลยไซส์ก็ขยายขึ้นแบบว่าเป็นไซส์ปกติทั่วไปไซส์ธรรมดาอันนี้จากประสบการณ์ตรงของเราเลยเนาะเราเปิดออกมานะพี่ภูอุ้ยเหมือนตัวเล็กจังอย่างเงี้ยแต่พอเอามาลองใส่ใส่ได้อย่างเงี้ยค่ะผ้ามันบางมันเลยยังยับอยู่นะ โอ้โห สวยงามมาก สีสดมากค่ะ ลูกค้าใน Facebook Live นะคะ ราคาอยู่ใต้คอมเมนต์นะ โปรโมชั่นนะจ๊ะ ต้นทุนต่อชิ้นหลักสิบเท่านั้น สิบห้า บาท ตอนนี้เราทำวิดีโอแนะนำสินค้าใน YouTube ด้วยนะคะ สำหรับลูกค้าใน YouTube เนี่ย ราคามันขึ้นลงแล้วแต่ล็อตค่ะ สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน แล้วแต่มันขึ้นมาจากเมืองนอกเนาะ
ใช่
อ่า วันที่ลูกค้าสั่งซื้อเนี่ย สอบถามรายละเอียดสินค้าราคา มีอาจจะมีโปรโมชั่นลดเพิ่ม สองกระสอบลด ห้าร้อย อะไรเงี้ย เรามีโปรเยอะมากๆนะคะ รอติดตามได้เลย ทางหน้า Facebook เนี่ยจะอัปเดตตลอด search เข้าไปใน Facebook ได้เลยค่ะว่าอัปเดต สเตชันภาษาไทยนะจ๊ะ ใต้ ใต้คลิปเนาะ สำหรับลูกค้าทาง YouTube นะ รับกระสอบรีวิว สำหรับลูกค้า Facebook Live รับกระสอบรีวิว ลองดูรายละเอียดสินค้าชัดเจน พิมพ์พร้อมโอนได้เลยจ้า นี่ สวยงาม สีสดมาก อ๋อ ไองานผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนเนี่ยพี่ภู จุดเด่นก็คือลูกค้าเขาจะถามหางานปักเยอะเนาะ
ใช่
งานปักอะไรพวกนี้
ดูหลัง
นี่ สวยงาม มันจะมีงานปักติดมาด้วย แต่ลูกค้าทั้งกระสอบไม่มีนะ
มีแฟชั่น
แฟชั่นจ้ะ นี่มาแล้ว ปักไหม
ป่ะ
ปักแน่นอน โอ้โห สวยมาก แฟชั่นจัดหนักจัดเต็ม
รีบแป๊บเดียว
นี่แต่งลูกไม้ค่ะ นึกว่าไปทำอะไรกับทุเรียนมา
ไม่ได้ทำไปเจาะรู
มันไม่ได้เลย คนมันเหม็นอะ
ถ้าไม่แช่เย็นให้หน่อยได้ไหมล่ะ
มีกระดุมกะลาด้วย
ฮาวาย
ฮาวายติดมา ในต้นทุนต่อชิ้น สิบห้า บาท ถูกมากลูกค้าจ๋าโอนาวีค่ะ แบรนด์ไม่แบรนด์ นี่ โอ้โห น่ารักเนาะ สีสดมาก ผ้าค่อนข้างใหม่เลยนะคะ ขายยังไงก็กำไรลูกค้ารายการเนี่ยเป็นไซส์รวมธรรมดาทั่วไปนะคะ S M L เอ็กซ์ แอล ธรรมดา ใส่เที่ยวใส่เล่นใส่ทำงาน ใส่ลำลอง วัยรุ่นมีอายุกลางคนแม่บ้าน ได้หมดเลย อุ้ยขอประทานโทษค่ะ
ซิโม
มอสซิโมจ้า
โคนาวี
แฟชั่นเนาะ ใส่เดียวแขนกุดแขนสั้นแขนยาว นี่กองไม่ยุบเลยนะลูกค้าจ๋า เพราะว่าจำนวนชิ้นเนี่ยมันได้เยอะประมาณสามร้อยตัวเลย สี่สิบห้ากิโล เนี่ยอันนี้ใหญ่สุดแล้ว แค่ติดติดมา เอ็กซ์ แอล อย่างเงี้ยจ้ะ ฮาวายอีกแล้วจ้า ในต้นทุนต่อชิ้นสิบกว่าบาท แฟชั่นนี้อะไรนะ ปาดไหล่อะ เฉียงบ่า เฉียงไหล่ ลูกค้าใน Facebook Live นะคะ รับกระสอบรีวิวพิมพ์พร้อมโอนได้เลย ได้ทุกตัวที่เห็นตรงนี้แน่นอนจ้า ถึงลูกค้าใน YouTube นะคะ ถูกใจอยากได้รหัสนี้ ทัก inbox ทัก Line ตามข้อมูลด้านล่างนี้เลย Line เป็น Line แอดนะคะ เป็น at sign A ตัวเล็ก ห้าสามตัวตามด้วย หก ค่ะ search ในช่อง ไอ ดี Line ได้เลยนะจ๊ะ ทัก inbox ทัก Line มาสอบถามสั่งซื้อได้เลย อยากดูข้อมูลเพิ่มเติม สอบถามเพิ่มเติมก็ทั้ง Line ทั้ง inbox หรือว่าในโทรศัพท์ก็โทรมาได้ แบบใจร้อนเนาะ อยากคุยมันจะง่ายกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลย หรือว่ามาที่หน้าโกดังก็ได้นะคะ โกดังอยู่ร่มเกล้า ยี่สิบสาม ค่ะ กรุงเทพ เปิดโดยปกติจะเปิด เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นนะคะ ทุกเปิดทุกวัน ในช่วงเวลาปกติ แต่ว่าอย่างตอนเนี้ยที่เราทำวิดีโอเนี่ยค่ะ มันมีเรื่องของโควิด ก็อาจจะมีอาจจะปิดเร็วกว่าเดิมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าหยุดวันไหนบ้างก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก่อนจะเดินทางมาที่หน้าร้านได้เลยนะคะ ไม่อยากให้มาเสียเที่ยวเนาะ หรือว่าจะมาซื้อตัวไหนก็โทรมาเช็คสต็อกก่อนได้ค่ะ สี่สิบห้ากิโลมีประมาณสามร้อยตัวบวกลบนิดหน่อยค่ะ ลูกค้าเราขายที่น้ำหนัก สี่สิบห้ากิโลนะจ๊ะ ตัวนี้เป็นงานเกรด เอ เลย สีสดๆผ้าใหม่ๆ พี่ภูโปรยชั้นหนึ่งเลยค่ะ ทำกองเตี้ยด้วยนะคะ เพราะว่ากองไม่ยุบเลยนี่ยังไม่ครึ่ง ยังไม่ ยังไม่หนึ่งส่วนสี่เลยอะจำนวนชิ้นมันได้เยอะมากนี่ค่ะ เสื้อผ้าฝ้ายผ้าคอตตอนเนี่ยมันหนีไม่พ้นในเรื่องของเชิ้ตนะคะ ซึ่งเชิ้ตมันก็จะมีเป็นเชิ้ตแฟชั่น เชิ้ตวินเทจ เชิ้ตฮาวาย เชิ้ตทำงาน มีรวมกันหมดเลย แต่ว่าเสื้อแฟชั่นเนี่ยอย่างที่น้องแววอย่างเงี้ยก็เป็นเสื้อแฟชั่น อ่านี่เชิ้ตวินเทจฮาวายอย่างงี้ สวยลูกค้าค่ะสีสดผ้าใหม่ เออเอาไป match กับตัวเมื่อกี้ได้เลยเนาะ กางเกงผ้ากางเกงผ้าพิมพ์ลาย โอ้ลายทั้งตัวเลยทีนี้ แล้วแต่จะเอาไป match ค่ะ ถ้าไป match มันก็เพิ่มมูลค่าสินค้าได้ โอ้โห แซ่บมาก นี่ แซ่บเวอร์ โอ้โห นี่แฟชั่นอย่างนี้ ลูกค้าใน YouTube นะคะ สนใจรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติม แคปหน้าจอติดรหัสแจ้งมาใน inbox หรือว่าใน Line ได้เลย Line เป็นตัว at sign A ตัวเล็ก ห้า สาม ตัวตามด้วย หก ค่ะ Facebook ก็อัปเดต สเตชั่นภาษาไทยนะคะ search ในช่องค้นหาได้เลย หรือว่าเบอร์ก็ตามด้านล่างนี้เลยนะคะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามจ้า สวัสดีค่ะ